สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับกับค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารสังคมในของช่อง aconztv กันต่อเลยนะครับเกี่ยวกับด้านวงการวิดีโอเกมแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับเราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นหรือว่าตัวข้อมูลต่างๆที่ได้อัพพูดคุยกับเพื่อนๆไปเมื่อวานนี้นะครับก็เรียกว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบนี้เลยนะครับหลากหลายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับที่จะทำให้สังคมของช่อง aconztv เนี่ยมีความคิดเห็นได้หลากหลายนะครับได้หลากหลายนะครับแล้วก็ตัวคลิปเมื่อวานนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอ๋อไม่ใช่ดิเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี นะครับที่ทาง Intel เนี่ยเริ่มที่จะส่งตัวชิปเซตเนี่ยเข้ามาตีตลาดในทางฝั่ง mobile มากขึ้นนะครับนั่นก็คือตัวชิปเซตของเขาเนี่ยที่เขาเคลมกันไว้เลยนะว่าจะมีความเร็วและแรงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกินพลังงานเนี่ยที่ต่ำกว่าตัวของ แซด วัน Extreme ของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับได้มากจริงๆนะครับได้มากจริงๆนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับซึ่งผมก็ มองไว้ว่าในปีหน้านะครับตลาดของเครื่องเล่นเกมฝั่ง พี ซี พกพาเนี่ยก็จะดุเดือดเลือดพล่านกันแน่นอนนะครับกับตัวสินค้าต่างๆที่จะทยอยออกมานะครับหลากหลายแบรนด์นะครับแล้วก็ตัวคลิปที่ร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับกับการแสดงความคิดเห็นนั่นก็คือตัวเกม PlayStation สอง ที่จะเอามาเล่นบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับที่พูดไปนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ตัวข้อมูลนะครับที่มีการแก้ไขนะครับให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเอาไว้เลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเพราะว่าสังคมของช่อง aconztv เนี่ยก็จะได้ มีความหลากหลายในของด้านเนื้อหาไม่ได้มีแต่ทางฝั่งของผมเนี่ยที่โต้ตอบกับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาโต้ตอบพูดคุยกันนะครับซึ่งมันก็เป็นสังคมที่ดีแหละดีเลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับกับการแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับตัว ตัวคลิปนั้นนะครับซึ่งเพื่อนๆบางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยนะว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ยากที่ตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยจะเล่นตัวเกม PlayStation สอง PlayStation สาม ได้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวโครงสร้างสถาปัตยกรรมเลยนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกับในยุคปัจจุบันมากกับตัวเครื่อง Play สี่ Play ห้า ใช่ไหมครับมันจะแตกต่างกับของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลฝั่ง Xbox นะครับที่การเล่นแบบย้อนกลับเนี่ย มันทำได้ง่ายมากกว่านะครับเพราะว่าทาง PlayStation ห้า หรือว่า PlayStation สี่ เนี่ยเพิ่งมาปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการสร้างผลิตตัวเกมนะครับที่จะใช้ตัวชิปเซตหรือว่าตัวประมวลผลเนี่ยทางฝั่ง พี ซี อย่างอย่างเช่นของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับที่เพื่อนๆทราบกันนะครับก็มันมันก็เลยทำให้การโยกตัวเกมในยุคสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะติดปัญหาในเรื่องของการ port ตัวเกมนั่นเองนะครับแต่เนี้ยก็เป็นมุมมองของเพื่อนๆนะครับว่าขนาดในทางฝั่ง พี ซี ตัวผมเองนะครับที่ติดตามข้อมูลอยู่เนี่ยก็รู้นะครับว่าทางฝั่ง Emulator นะครับของทางฝั่ง พี ซี เนี่ยในการที่จะ port ตัวเกมของในยุค พี สอง พี สาม เนี่ยก็โอ้โหลากเลือดลากเลือดเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่านั่นคือในกลุ่มของเหล่านักพัฒนาที่ไม่ได้มีโต้โผใหญ่นะครับเหมือนกับทาง Sony หรือ PlayStation เองถ้าเกิดถ้าหากเจ้าของนะครับเขาอยากจะทำขึ้นมาเนี่ยแล้วเขามีกำลังคนมีทุนนะครับที่ให้มามากพอเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ทาง Sony เขาก็เหมือนว่ามี choice อยู่แล้วนะครับว่าเกมเหล่านั้นเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้ในตัวแพ็กเกจ PlayStation Plus ตัว Premium นะครับการกับการเล่นแบบ Cloud Gaming ของเขาหรือว่า Streaming นั่นเองนะครับแต่ในบ้านเราตอนนี้ยังหมดสิทธิ์แต่ว่าถ้าจะทำให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะต้องสามารถติดตั้งลงบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขาอย่าง พี สี่ หรือ พี ห้า ได้นะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยถ้ามันเกิดขึ้นนะครับอ่าซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ผมก็หวังไว้เลยนะครับว่าขอให้มันเกิดขึ้นได้ได้สักทีเหอะนะกับการที่จะเล่นตัวเกมในยุคเก่าๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้การสตรีมมิ่งนะครับจะเป็นการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์หรือว่าจะมีฮาร์ดแวร์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็ได้นะครับเพราะผมก็ถือว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นตัวจุดแข็งนะครับที่จะทำให้ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ PlayStation เนี่ยเริ่มที่จะมีความแตกต่างแล้วก็มีความเหนือกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลคอนโซลอื่นๆได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ยังมีเพื่อนๆบางคนที่อยากจะกลับไปเล่นตัวเกมในยุคเก่าๆนะครับที่ไม่ได้ต้องการเสพตัว frame rate สูงๆตัวภาพกราฟิกสวยๆนะครับแต่ต้องการตัวระบบ gameplay ในยุคนั้นที่โหยหานะครับที่คิดถึงนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับก็ อันนั้นก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับกับสังคมของช่อง aconztv นะครับคราวนี้ก็เข้ามากันที่ตัวเนื้อหาวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวการลดราคาของตัวเกมนั่นเองนะครับหรือว่าการลดราคาอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับ ตัวเครื่องเล่นเกมอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับด้านของการวิดีโอเกมนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งคอนโซลนะครับถ้ามาหามันมีการลดราคาแบบหนักๆเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็อาจจะส่งผลให้ถึง มีจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อในอนาคตได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันถ้าหากเพื่อนๆจำกันได้ นะครับกับเกมนี้เลย Horizon Forbidden West นะครับที่มีการลดราคามาอยู่ช่วงหนึ่งนะที่เรียกว่าลดราคากันมาแบบใครไม่เห็นราคาเนี่ยก็ต้องซื้อนะครับที่มันถูกแบบหลักร้อยเลยนะครับลดกันมานะครับแต่ตอนนั้นมันก็มีข่าวแพรมๆกันมาแล้วใช่ไหมครับว่าไอตัวเกมนี้มันจะโดนใส่เข้าในตัว PlayStation Plus นะครับกับตัวระดับต่างๆเนี่ยของทาง PlayStation เขาก็คือจะมีเกมเดียวนี้ให้เล่นกันแบบฟรีๆนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับพอจำหน่ายตัวนี้ออกไปปั๊บเนี่ยได้สักประมาณหนึ่งเดือนนะครับถ้าจำไม่ผิดเลยนะเพื่อนๆอ่าก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าตัวเกมเนี้ยก็โดนใส่เข้ามาในตัว PlayStation Plus นะครับก็โอ้โหเรียกว่าหลายๆคนก็เฮ้ยถ้ารู้แบบนี้ก็ไม่รู้จะซื้อทำไมก่อนนะอ่ามาเล่นฟรีก่อนก็ได้นะครับแต่ก็เหอะนะครับก็อ่าเป็นราคาที่หลายๆคนก็รับได้นะครับรับได้นะครับแล้วก็อ่ายังมีตัวเหตุการณ์ล่าสุดอีก อย่างตัวเครื่องเกมคอนโซล PlayStation ห้า ที่ตอนนี้นะครับ อ่าเราอาจจะรู้ข่าวกันก่อนแล้วว่ามันมีเครื่อง PlayStation ห้า ตัวรุ่นโฉมใหม่ นะครับที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์แล้วก็การทำงานบางฟังก์ชันนะครับที่อ่ามันเป็นโฉมใหม่ออกมาแต่ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้วางจำหน่ายแต่ตัวเครื่อง PlayStation ห้า ตัวรุ่นอ้วนที่เพื่อนๆหลายคนกำลังใช้งานอยู่กันในตอนนี้นะอ่ามันมีราคาลดลงมาจากราคาปกติเนี่ย สามพัน ห้าพัน หกพัน บาทเนี่ยโอ้โหเรียกว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยหลายๆคนก็มองกันไว้ว่ามันน่าจะหมดแค่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมครับแต่พอมาวันนี้นะครับ อ่าวันที่ยี่สิบธันวาคมแล้วนะครับก็ยังคงเห็นราคาโปรโมชั่นของตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับในตัวรุ่น อ้วนเนี่ยรุ่นอ้วนเนี่ยอยู่เลยนะครับอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดไปเดินนะครับที่ห้างตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ยังเห็นราคาแปะป้ายไปเลย นะครับลดราคาจาก เดิมอยู่นะครับ สามพัน บาทประมาณ สามพัน บาทนะครับกับตัวอ้วนสุดรุ่นใส่ดิสนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นสัญญาณที่บอกมามาแล้วนะครับว่า ตัวเครื่อง PlayStation ห้า ตัวรุ่นนี้โมเดลทรงนี้แหละนะครับจะหยุดสายพานการผลิตก็คือพูดง่ายๆว่าในปีหน้าเพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นตัวเครื่อง PlayStation ห้า รุ่นนี้หายไปจากในตลาดบ้านเรานะครับเพราะว่าเขาหยุดสายพานการผลิตเลยนะเขาจะไปโฟกัสที่ตัวรุ่น โฉมใหม่ตัวโมเดลใหม่นะครับที่มีการเปิดเผยราคามาแล้วในบ้านเราก็คือราคาเดิมเข้ามาแทนที่นะครับกับตัวรุ่นรุ่นตัวใส่ดิสนะครับหรือว่าจะตัวรุ่นรุ่นไม่ดิสก็ตามนะครับก็อันนี้แหละก็จะเป็นสิ่งที่เรารับรู้ก่อนแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการลดราคาแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเครื่อง PlayStation ห้า รุ่นนี้นะรุ่นอ้วนตัวนี้เกิดยังไม่ได้มีการหยุดสายพานการผลิตนะเพื่อนๆผมก็เชื่อว่าก็น่าจะเป็นแค่ช่วงแคมเปญสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดแล้วก็หยุดแล้วก็จบนะครับแล้วก็กลับมาสู่ราคาปกติอะไรก็ว่าไปนะครับแต่เนี้ยทาง Sony เขาชัดเจนแล้วว่าเขาจะหยุดเลยนะครับกับการผลิตตัวโฉมนี้ออกนะครับแล้วก็ จะทำการผลิตลายการผลิตตัวนี้เข้ามาแทนที่นะครับมันก็เลยทำให้สินค้าตัวนี้มันต้องระบายออกไปจากสต็อกสินค้าให้หมดนะครับให้หมดนะครับไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไมใช่ไหมครับอ่าก็ต้องอ่ามีหนทางเดียวก็คือการดั้มราคานะครับให้อ่า เป็นที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับซึ่งเขาถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเลยแหละนะครับเพื่อนๆกับราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในช่วงเวลานี้นะอ่าซึ่งอ่าอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่เพื่อนๆเราเนี่ยสามารถที่จะรับรู้กันได้เพราะว่าทาง PlayStation เองเขามีการทำการตลาดในบ้านเราอย่างจริงจังอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับแต่ถ้าคนไหนติดตามช่อง aconztv เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลฝั่ง Xbox Series เนี่ยก็จะมีการลดราคาอยู่เป็นช่วงๆนะครับแต่เฉพาะที่เราเห็นกันบ่อยหน่อยนะครับก็จะเป็นตัว Series S ตัวรุ่นเล็กนะครับตัวรุ่นเล็กนะครับไอตัวนั้นอ่ะจะมีการลดราคาเนืองๆนะครับไตรไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเห็นบ้างนะครับประมาณห้าสิบดอลลาร์นะครับประมาณห้าสิบดอลลาร์นะครับก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอ่าอ่าก็ก็ประมาณเกือบเกือบ สองพัน บาทแหละนะครับจะลดอยู่แบบเนี้ยประจำประจำนะครับแต่ในรอบนี้ นะครับในรอบเดือนธันวาคมเนี่ย ที่เพื่อนๆอาจจะมองว่าอ๋อมันอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือเปล่านะครับหรือว่าอยู่ในช่วงแคมเปญในการ Black Friday ที่ผ่านมาอะไรกันแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนะมันก็มองได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series X นะครับตัวรุ่นใหญ่เนี่ยลดลงมาถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นราคาที่ลดลงมาที่เยอะนะหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยล่ะนะครับอืมก็ถือว่าเยอะเลยมันก็เลยทำให้ราคาเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X เนี่ยเป็นที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับน่าสนใจพอสมควรนะครับน่าสนใจพอสมควรซึ่งอันนี้มันก็มองได้ว่าอ่ะเป็นช่วงแคมเปญหรือเปล่าที่เขาจัดนะครับอ่าแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X เนี่ยมันไม่ได้มีการลดราคาที่บ่อย นะครับที่ถี่เหมือนกับตัว Series S เท่าที่ผมสังเกตนะครับอ่าในตลาดต่างประเทศนะครับอ่าแต่พอมาในครั้งนี้เฮ้ย ลดเยอะเว้ยลดเยอะร้อยดอลเลยนะร้อยดอลก็ตีไว้เกือบเกือบ สี่พัน บาทอ่ะเกือบเกือบ สี่พัน บาทนะเพื่อนๆก็ถือว่าเยอะนะครับอ่าซึ่งอันนี้แหละมันก็จะเป็นสัญญาณนะ ว่า กำลังจะมีโฉมใหม่ออกมาแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีการอัปเกรดทั้งโฉมแล้วก็สเปคภายในด้วยนะครับอ่าเพราะอย่าลืมว่า Xbox Series X เนี่ยยังไม่ได้ขยับเลยนะ อ่าก็ก็เรียกว่าฝั่ง Xbox Series เนี่ยยังไม่ขยับเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเราไม่นับตัว Series S นะครับที่อ่าถามว่าขยับไหมก็แทบจะไม่ขยับละเพราะเขาปรับแค่สีนะครับตัวสีเป็นสีดำแล้วก็เพิ่มขนาดความจุให้เป็นหนึ่งเทนะครับจะแตกต่างกับ พี ห้า หน่อยที่อย่างน้อยปรับเรื่องความจุแล้วก็ดีไซน์พอดีไซน์ไม่พอยังในเรื่องของฟังก์ชันตัวดิสไดถอดแยกถอดออกได้มันดูค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าทางฝั่ง Xbox Series นะครับเพราะว่าตอนนี้ Xbox Series ก็ตีไว้ว่ายังไม่ขยับแล้วกันนะครับแต่ในครั้งนี้แหละกับการลดราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์ในประเทศบ้านเกิดของเขานะครับก็ต้องมองว่าต้องเป็นประเทศบ้านเกิดเขาเพราะว่ายอดขายตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยที่ขายดีที่สุดเนี่ยต้องยกให้ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอ่าก็เลยมองว่า น่าจะเริ่มโละแล้วหรือเปล่า โละตัว Xbox Series X นะครับออกจากในตลาด ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อที่จะ รอการต้อนรับของตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series X โฉมใหม่สเปคใหม่หรือเปล่าอ่าอันนี้นะครับอาจจะขอชิงตัดหน้า PlayStation ห้า รุ่น Pro ก่อนเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นะเพื่อนๆนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะวางจำหน่ายกันในช่วงกลางปีนะครับตัว Xbox Series X นะครับตัวรุ่นอัพสเปคเลยนะครับแล้วก็อัพหน้าตาด้วยนะครับอ่าตัดหน้าตัว PlayStation ห้า Pro นะครับห้า Pro ที่กำลังจะออกที่เขาคาดกันไว้ก็คือพฤศจิกายนปีหน้านะครับก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งปีแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมา แลกเปลี่ยนนะครับพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มองว่าอุ้ยไอ้ร้อยดอลลาร์เนี่ยมันเห็นกันประจำนะครับในบ้านบ้านเกิดของผมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเพราะเพื่อนๆบางคนเนี่ย ที่รับรับชมช่อง aconztv เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมอยู่ประเทศอเมริกาแคนาดาอ่าญี่ปุ่นเกาหลีนะครับอ่าหรือว่าฝั่งยุโรปบางประเทศเนี่ยอ่าก็จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติครับช่อง aconztv ไม่ต้องตกใจนะครับอ่าแต่ถ้ามองว่าเออในบ้านเราเนี่ยก็ไม่เห็นราคาลดราคาระดับเนี่ยมานานแล้วนะเออตั้งแต่เปิดตัวเออพอมาเห็นครั้งนี้ร้อยดอลลาร์ถือว่าลดเยอะก็อาจจะมองได้เหมือนกับผมก็ได้นะว่ากำลังรอตัวสเปคตัวใหม่กับเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X หรือเปล่านะครับและสิ่งนี้แหละไอ้ที่ลดราคากันอยู่เนี่ยมันก็จะส่งผลดีให้กับเกมเมอร์ชาวไทยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox ทั้งสองรุ่นนะครับ Series S หรือว่า Series X เนี่ย ยังไม่ได้มี การแต่งตั้งตัวแทนจัดจำหน่ายที่อย่างเป็นทางการจากทาง Microsoft ใช่ไหมครับดังนั้นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่เพื่อนๆซื้อกันมาเนี่ยทางผู้นำเข้าที่เอาเข้ามาจำหน่ายเนี่ยเขาก็ต้องรับประกันกันเองนะครับอ่ามันก็จะทำให้ต้นทุนของพวกเขาเหล่านี้ ถูกลงนะครับเพราะว่าถ้าเขาไปซื้อกันมาในตอนนี้ใช่ไหมครับราคาที่มันลดลงมาเกือบ สี่พัน บาทเนี่ยต้นทุนของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation อ่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยเขาถูกลงมากับตัว Series X เนี่ยถูกลงมาเกือบ สี่พัน บาทนะเพื่อนๆอ่าแล้วถ้าเขาเอามาพ่วงกับตัวโปรโมชั่นแคมเปญของทุกพวก Shopee Lazada เข้าไปอีกนะครับที่ลดกันกระหน่ำเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยทำโปรโมชั่นเนี่ยได้หลากหลายราคามากขึ้นนะครับดีไม่ดีเนี่ยในปีเดือนหน้าหรือว่าต้นปีหน้าเลยนะครับถ้าหนึ่งเดือนหนึ่งอะไรแบบนี้ ขึ้นมา เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นราคาเครื่องเล่นเกม Xbox Series X ที่มีราคา รวมคูปองโน่นคูปองนี่แล้วนะครับที่เป็นราคาที่ลดลงมา ระดับหมื่น ต้นๆนิดๆเลยนะครับเออได้เลยเหมือนกันมันก็มีสิทธิ์นะอ่ามันก็มีสิทธิ์เพราะว่าต้นทุนที่เขาได้มาในช่วงที่ทางสหรัฐอเมริกาเขาลดราคาเนี่ยเขาอาจจะได้ในราคานั้นมาใช่ไหมครับอ่าที่ลดลงมาเกือบ สี่พัน บาทนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับก็ต้องรอดูความคึกคักของฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ในบ้านเราด้วยนะอ่าเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าราคารวมคูปองอะไรเนี่ย ลดลงมาต่ำกว่า หมื่นสามพัน ได้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าคึกคักแน่นอนนะครับฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X นะเพราะว่าคนไหนที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซล พี เอส ห้า อยู่แล้วบางครั้งก็อาจจะอยากจะลองใช่ไหมครับเห็นบางทีช่อง aconztv เนี่ยป้ายยานักป้ายยาหนาใช่ไหมครับว่าโอ้โหเกมทงเกมถูกนะครับสมัครเกมพงเกมพาสอะไรเนี่ยราคาถูกมากเกมราคาไม่กี่สิบบาทไม่กี่ร้อยนะครับถูกกว่าแพลตฟอร์มอื่นก็อยากจะลองดูหน่อยนะครับก็อาจจะเริ่มหันมาสนใจนะครับเริ่มหันมาสนใจส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมในตัวคลิปนี้มาจนถึงช่วงท้ายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ